가슴에 박힌 선명한 기억 나를 비웃듯.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบว่าเรานะครับผม For of Fun
Today Ranking
แรงจริงอา
yeah
กลับมากับสิบอันดับที่ไม่ค่อยมีคนดูเลยคุณแจ๊ค
ก็คุณว่าเนี่ยเอาฉากซ้ำฉากซากเนี่ยวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับอะไรฉากเปิด
ฉากเปิดตัวไรเดอร์อีกแล้วซึ่งสองปีที่แล้วเราก็ทำไปแล้วเอาปิดคลิปกันไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว
อ่ะ ไป เลิก
โอเคอยากดูเปล่า
อยากดู แฟนคลับเสียงลอยมา
เมื่อแฟนคลับเขาอยากดูเราเลยจัดให้เลยกับสิบอันดับฉากเปิดตัวไรเดอร์ที่สุดยอดมาก
อ่ะไป โอ้โห
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ทดลองทำไม
หลังจากที่อยู่ดีเนี่ยโอกิคาสยะเขาได้ทำการทดลองเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่สามารถไปอวกาศได้
วู้ฮู้
อย่างไอ้มดแดงซุปพาวันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยแสงปี๊ดยกยก
อาจารย์
ไป ไปไป
โอ้โห
ไปไป
นี่แค่หนังโป๊หรือเปล่า เขามาทดสอบไรเดอร์
หลังจากนั้นเนี่ยไอ้องค์กรด็อกมาเนี่ยเขารู้เลยว่ามันผลิตมนุษย์ดัดแปลงเพื่อมาทำลายองค์กรเราเขาเลยต้องซื้อตัวด็อกเตอร์ไปเลยแต่ว่าด็อกเตอร์เนี่ยเขาไม่ยอมว่ะเขาด่าองค์กรด็อกมาเลยว่าไอ้พวกสัตว์นรกไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะแล้วบอกว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะครับ เออเดี๋ยวเจอกันวู้
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความซวยก็มาเยือนเลยชิบหายเช้าวันต่อมาในองค์กรด็อกมาเนี่ยแห่กันมาเป็นขโยงเลย
อ่ะ เขาจะมาพังฐานวิจัยให้สิ้นซาก
เขาต้องรีบหนีแล้ว
ใช่ครับ
ด็อกเตอร์เนี่ยจะมาช่วยว่ะแต่ว่าก็โดนหอกเสียบไป
อ่ะ โอ้โหแย่แล้ว
จนทำให้เขาเนี่ยตาเหลือกเลยและเขาเนี่ยก็ไปหาทีมงานแล้วเอาเลือดเนี่ยให้เขาอมเขาก็มาหาโอกิคาสยะไงแล้วบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้อย่าเตะกู
โอ้โห ด็อกเตอร์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ก็ตายพร้อมกับฐานระเบิดรอดเพียงคนเดียวคือโอกิทัศยะ
โอ้โห ที่แปลงร่างเป็นซูเปอร์วันโอ้โหสุดยอดมาก
อืมใช่ อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
เดินหลังค่อม
หลังจากที่อยู่ดีก็มีฮ่าฮ่าอะไรอะ
เฮ้ยจ้ะตามไป
ไปแม่เหยียบขี้
เขาไล่ตามกัน
เออหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เจอกับไอ้สามทรร่างเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้ว
อ่า
พอโผล่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องการอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมาทำร้ายเราตลอดเลย
พระเอกเนี่ยเขาถูกเลือกให้เป็นผู้สุริยคราส
แต่ว่าพระเอกไม่ยอมไงเพราะว่าสุริยคราสพราก
อ่ะ อ่าใช่
มันไม่ได้
มันพากัน
แล้วบอกว่าพ่อช่วยผมด้วยพ่อ
พ่อ
ช่วยผมด้วยพ่อแล้วเขาเนี่ยก็โดนทำร้ายเนี่ยจนปางตายเลยว่ะแต่ว่าเขาก็โผล่ขึ้นมาในร่างที่หลังค่อมมาก
อ่ะยังไงอ่ะ โอ้โห
แล้วก็กลายเป็นไรเดอร์แบ็คแบบคนละตัวกับเมื่อกี้
เออ
<laughs> คนละตัวกับเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่ร่างสมเกราะ
แล้วก็สามารถกำจัดไอ้สามทรากนี้ไปได้แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคือว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนบงการทุกอย่าง
เออใช่ครับ บอกว่าเขาเดี๋ยวสังเวยลูกๆไป
พ่อทำไมพ่อทำแบบนี้
มันเป็นความประสงค์ของอาร์ค
อาเฮียอะไรคนละเรื่อง พ่อกลับมาดูซีโร่วันไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อโดนปีศาจแมงมุมเนี่ยฆ่าไปแดก
ด้วยความเป็นลูกเขาโกรธมากไง
เขาโกรธมากพ่อ
เออ เจ้า
พ่อครับพ่อแม่ไม่รักผมอะ
ฉันฉันไม่ใช่พ่อเจ้าไอ้
มาตาย ไอ้ ไม่จริง เขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อันนี้ไม่ใช่พ่อเขาเขาเลยทำการแปลงร่างแบบมึนๆมากแปลงร่างเป็นไอ้มดดำ
อ่า โอ้
ไอ้มดดำมันตัวดำไง
อ่าใช่ครับผม
ก็เป็นไอ้มดดำแบ็คแล้วก็สามารถชนะไอ้สัตว์ประหลาดแมงมุมไปได้สัตว์ประหลาดตัวแรกต้องเป็นสัตว์ประหลาดแมงมุมด้วยแหมตกใจเหลือเกิน
เออ
อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้จัด
ตัดไม้ทำลายป่า
หลังจากที่อาซูมุเนี่ยเขาได้ขึ้นเรือยอชต์ว่ะเขาต้องการที่จะไปเกาะฮาวายด้วยเรือยอชต์ลำเดียว
แม่งคนละโยชน์ผมจะไปเกาะฮาวาย ขึ้นเครื่องบินไปดีกว่า
ซึ่งเขาเนี่ยได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ
โอ้เพราะว่าทำตัวพิลึกไงใส่แว่นไง
ไม่น่าคบหาแต่ว่าอยู่ดีก็มีเด็กเนี่ยกระโดดลงไปในน้ำแต่ว่าชายคนนั้นกลับไม่ให้เล่นน้ำก็เลยดึงขึ้นมาอาซูมุเนี่ยศรัทธาในคนนี้มากเพราะไม่น่าเชื่อว่าจะช่วยเด็กขึ้นมาได้
อ่าครับผม เด็กอยากเล่นน้ำ โอ้โห อ๋อ อ่าครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาซูมุก็ไปซนในป่า
โอ้โห
ไปหาสมุนไพรในป่า
ได้ข่าวว่าใบท่อมนี่ถูกกฎหมายแล้ว
เขาก็เลยไปเก็บใบกระท่อมเพื่อมาขายไง
อ่าใช่
ยิ่งเก็บมาเยอะยิ่งขายดีแต่ว่าเขาไปเจอกับมากาโม่ที่เป็นเจ้าของใบกระท่อม
ใช่ครับผม โอ้โห จิบหายเลย
แต่ว่าชายคนดังกล่าวก็โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเองเอาละแปลงร่างเป็นไอ้มดแดง
ครับผม มดแดงหาเหวอะไรมีใส่เกงในด้วย
หน้าตาไม่เหมือนมดแดงเลยชิบหายแล้วเขาเนี่ยก็กระโดดไปกระโดดมาไม่รู้กระโดดทำเหี้ยอะไร
ได้ ให้มากาโม่เลยงง
คนดูงง แล้วสุดท้ายเนี่ยก็โดนฮิบิกิเนี่ยเอาปากเนี่ยพ่นไฟตายเลยโอ้ถือว่าโหดร้ายและทารุณมากเลย
โอ้โห เออ
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เกาะไว้เกาะไว้
หลังจากที่อยู่ดีเนี่ยเมืองทั้งเมืองเนี่ยก็กลับไปด้านหนังสือว่ะ
อ่า อ่าชิบหายแล้วยังไงอ่ะ
กลับไปโลกของมิโลเวอร์
เขาเรียกว่าในโลกของ Wonder Right Book แล้วกัน
ไอ้โทมัสเนี่ยเขาไม่รู้ว่ะแต่ว่าอยู่ดีก็มีสัตว์ประหลาดเนี่ยออกมาอาละวาดว่ะ
อ่าครับ ไอ้มันมาได้ยังไงวะ
เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ดีมาก
อ่าครับผม
ดีจนเกินไปแล้วไม่ใช่ดีธรรมดาด้วย
เอาดีอะไรบ้าง
ดีหมดีหูดดีอะไรอีก
ดีไม่ห่างเหินดีมาก
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเนี่ยต่อสู้สัตว์ประหลาดแต่ว่าเขาสู้ไม่ได้ไงแต่ว่าเขาเนี่ยเจอกับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยลงมา
อ่ายังไง ใช่ โอ้โหเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
โอเคศักดิ์สิทธิ์ดาบ
อ่า
พอดาบขึ้นมาเอ๊ะ
อ่า
ทำไมไม่มีผ้าสามสีเออเลยโยนทิ้งไป
อ๋อเลยต้องมาหาซื้อที่ไทยเลย
<laughs> แล้วเขาก็ได้หนังสือมาด้วยเอาละ
อ่า
บางร่างเป็นไอ้มดแดง
มดแดงค่ะ มังกรพร้อยมาเลย
<laughs> และเขาก็สามารถเอาชนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นไปอย่างง่ายได้ก็ถือว่าอลังการมาก
อ่าใช่ครับ
เป็นซี จี ทั้งหมดเลย
เออ
อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ร้อนหมดแล้ว
หลังจากที่คนที่สวมชุด จี ที หรือตำรวจคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยโดนคนที่สวมหน้ากากเสือลอบทำร้ายว่ะ
อ่าครับผม ไม่ใช่แล้วเขาไม่ไปปั้มหมือปั้มวะเออ
เขาต้องรีบไปเปลี่ยนชุดเป็น จี ทรี แล้ว
อ่า
แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาใน จี ที ช่างกากเหลือเกินสู้ไม่ได้เลย
มันยังไม่แข็งแกร่งพอไง
แต่ว่าอยู่ดีก็มีชายปริศนาโผล่ขึ้นมา
แสงนี่วาบวาบมาเลยนะ
แล้วอยู่ดีรถก็ระเบิดมาว่ะ ดูดใครใครดูดอะไรฮะใครดูดอะไร
<laughs> มันระเบิด
ระเบิดมา
อ่า
พอระเบิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาได้ทำการจัดการสัตว์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย
อ่าใช่
และสุดท้ายเนี่ยทำให้ จี ที เนี่ยงูเป็นไก่ตาแตกเลย
เพราะเนี่ยคือไรเดอร์คนใหม่
อันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
สวมรอยเอาเอง
หลังจากที่มีการประชุมเปิดตัวเข็มขัดรุ่นใหม่เป็นเคสคอมพิวเตอร์
ครับ คือสวยงามมาก
พอกำลังจะเปิดตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ดีเนี่ยสัตว์ประหลาดก็โผล่ขึ้นมา
อ่ะใช่เขามาแล้วเขามาเป็น <laughs> เขาเรียกว่าเขามาเป็นกองทัพเลยคุณมอส
<laughs> โอ้แย่เลยและครั้งนี้เนี่ยวุ่นวายกันหมดเลย
เออ แล้วมันต้องไปต่อสู้อ่ะแต่กลุ่มฟินิกซ์ไม่ยอมนะคุณมอส
อ่ะไม่ทำไมอ่ะ
เขาต้องแปลงร่างท่อออกมา
ทอกที่อะไร
<laughs> ท่อเคสออกมาแล้วก็
มันยังไงอ่ะ
แล้วก็ปั๊มไม่ได้
<laughs>
มันแปลงไม่ได้คุณมอสจอต้องบอกให้ไอ้นาอ่อนนี่แปลงร่างแล้ว
ผมผมไม่ได้อ่ะผมทำไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมันแย่แล้วเฮ้ย
ผม ไป
แต่ว่าด้วย skill พระเอกไงคุณมอส
มาเลยนะโผล่มาแล้วก็เอาเข็มขัดยัดลงไปแล้วบอกว่าฉันทำเองเอาละแปลงร่างเป็นไอ้มดแดง
มาเลย เออ เออใช่ หน้าไดโนเสาร์มึงจะไอ้มดแดง
<laughs> เขาเรียกไอ้มดแดงอาละวาดกันหมดเลยตรงนี้
เอา แต่ก็ไม่สนแล้วต้องต่อสู้แล้ว
เขาเรียกเป็นคู่หู
ไม่ได้
แล้วก็ช่วยกันกำจัดสัตว์ประหลาดพวกนั้นไปได้เอฟเฟกต์ ซี จี อลังการมากแต่ละฉากเนี่ย
โอ้โห ตูมตามตูมตาม
อ่า
แม่เจ้า
คือสู้ในโดมไม่พอนะสู้ข้างนอกด้วยโอ้โหก็ถือว่าอลังการพอตัวเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูข้อมูลเจาะลึกจากคุณแจ๊สเนี่ยตัวไอบริเวณด้านขวาหน้าจอท่านผู้ชมได้เลยครับ
ใช่โอ้โห ครับผม โอ้ โอ้แน่นอนครับคลิปนี้สนุกมาก
โอเคอันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ขอหยิบไว้ก่อน
หลังจากที่คาซึบะโคตาเนี่ยได้ถูกชักชวนจากหัวหน้าทีมไก่มูเขาบอกว่าเขามีของมาให้ดูบางอย่าง
อ่ะ ครับผม ไปตามจุดหมายนัดเลยคุณมอส
โดยการไปกับไมค์ซึ่งไมค์ก็ไปด้วยเข้าป่าด้วยกันแต่ว่าโคตาเนี่ยจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับไมค์แล้วดีๆสัตว์ประหลาดก็โผล่ขึ้นมาว่าแย่แล้ว
อ่า แหม่ เอาชิบหายแล้วยังไงอ่ะ
แล้วเขาเจอกับเข็มขัดด้วยเขาก็ต้องทำการออกมาก่อน
อ่าครับผม อ่า
แล้วก็แปลงร่าง
อ้าวชิบหายแล้วแปลงร่างได้ด้วย
เพราะเขาเนี่ยเหมือนกับมีคนบอก
อ่าครับ
แล้วก็สามารถแปลงร่างแล้วก็สามารถชนะสัตว์ประหลาดได้อย่างง่ายดาย
โอ้โห
สุดยอดไหมกูฆ่ามันได้แล้วอันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
การช่วยเหลือของท่านพี่
หลังจากที่คาซึมิชิโร่เนี่ยโผล่ขึ้นมาว่ะแต่ว่าเขาเจอกับคนเนี่ยโดนอะไรไม่รู้จ่อหูว่ารถตายแต่ว่าอยู่ดีก็มีรถเนี่ยไล่ชนเขาแต่ว่าเขาก็ไม่รู้สึกอะไร
อ่าใช่ ตึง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 
พอเช้าวันต่อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องสาวเนี่ยได้ชงน้ำมันก๊าซมาให้
แก้วโคตรน่ากลัวเลยเว้ย
ดำมาเลยท
เออี่
ไหนได้เป็นน้ำกันก๊าซจริงๆ
เออใช่
แล้วก็ได้รู้เลยว่าน้องสาวของตัวเองเนี่ยต้องการที่จะฆ่าพี่ชายเพื่อแย่งสมบัติแต่ว่าพี่ชายก็ไม่คิดอะไรพี่ชายก็ไปขับรถเล่น
อ่า อ่า
พอไปขับรถเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยรถกับระเบิดว่ะ
เอาอะไรวะ
นอนเลยแต่ว่าเขาก็ไม่คิดอะไร
เอา
จนรถโรงพยาบาลมา
อ่าครับผม
ได้รับตัวเข้าไปแต่ว่ารถโรงพยาบาลนั้นกลับเป็นองค์กรชั่วร้ายว่ะมันจะฉีดสารพิษใส่
อ่าใช่
แต่ว่าคาซิมิชิโร่ตื่นขึ้นมาก่อนแล้ว
อ่าใช่ละ
และแต่ว่าเขาก็ไม่คิดอะไรพอเขาไปดูคนขับรถเนี่ยเอ้ยไม่มีคนอยู่
นี่มันรถบังคับนี่หว่า
เขาอาจจะฝันไปเขาเลยกลับมาที่บ้าน
เออ ตึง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 
เขาได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่ทำการแทงพ่อแทงแม่แทงน้องเนี่ย
อ่า เขาฆ่าตัดตอนหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าไอ้คาซิมิชิโร่เนี่ยไปเห็นเขาเนี่ยทำการฆ่าคนบริสุทธิ์ไม่ได้ก็เลยต้องฆ่าไอ้พวกนี้ด้วยแต่ว่าคาซิมิชิโร่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ไอ้คนดีเหลือเกิน ไปไปไปมึงไปไกลไป
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยได้ไล่ตามพวกนั้นไปแต่ว่าก็โดนกับดักของเจ้าพวกนั้นเนี่ยเล่นงานจนได้
อ่าครับผม แต่คาซึมิชิโร่ก็ไม่ได้คิดอะไร
เขาก็ได้ไปกันเอาไว้ตายตายเหอะจะได้จบจบกันไปแต่ว่า
อ่า
วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาทำการดัดแปลงเป็นไอ้มดเขียว วี สาม
โอ้โหตืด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 
แต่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 
โชว์จระเข้หรือเปล่า
แล้วก็สามารถชนะไอ้สัตว์ประหลาดไปได้
โอ้โห
ด้วยความร่วมมือระหว่างพี่ชายทั้งสองแล้วก็จากลาไอ้ส้นตีนไอ้มดแดงบินได้ อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เล่นเกมทั้งวันน่ะ
หลังจากที่เกมเมอร์เอ็มเนี่ยหรือว่าเอมูเนี่ยเขาได้พาเด็กไปเล่นเกมว่ะแต่ว่าคุณหมออาซึนะเนี่ยบอกว่าเธอจะจะมาให้เด็กเนี่ยเขาเล่นเกมไม่ได้นะไอสัตว์
อ่า อ่าครับผม นี่มันการรักษาเด็ก
เออมึงเป็นหมอหรือเปล่า
เอออะไรวะ
แต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยพอไม่ให้เล่นเกมเนี่ยเขาคลั่งว่ะ
อ่า โอ้โห
เขาก็เลยแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่
เออได้
แต่ว่าเอมูรู้เลยว่าต้องใช้เกมเมอร์เดเวอร์ในการถอนพิษไวรัส
อ่า
โดยการเอาละ แปลงร่างเป็นไอ้มดแดง
ตรงไหนมดแดงอ่ะไอ้เหี้ยภาพเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับมดเลย
เฮ้ยเนี่ยมดแดงนี่แหละแต่ว่าเขาเนี่ยมีเลเวลสองด้วย
โอ้ จากอ้วนกลายเป็นผอม
และก็สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดไปได้ด้วยก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชม
อ่า เขาเรียก
โหดมากสุดยอดมากอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนหรือว่าเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ก๊อปโฟออฟฟัน
หลังจากที่โกไดฮิริกิเนี่ยเขาได้โผล่มาแล้ว
วาดายุสเกะ
เออเขาได้มาที่กรมตำรวจเพื่อจะขโมยเข็มขัดวัดหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสัตว์ประหลาดแมงมุมเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ยี่สิบยี่สิบ
แล้วก็ทำการเอามือเนี่ยข่วนตายทุกตัวเลยไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยกากมากปืนก็ทำอะไรมันไม่ได้
แล้ว เนี่ยมันมันอะมนุษย์ไงคุณมอส
ตอนนั้นเนี่ยโกไดยูสเกะเนี่ยเขาเป็นพระเอกเขารู้เลยว่ากูต้องเป็นพระเอกแน่นอน
เขาต้องสวมเข็มขัดคุณมอส
พอเขาสวนเข้าไปเนี่ยไอ้มัน
ตื้อ
มันดูดเข้ามาในท้องอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
แย่แล้วเฮ้ยโอ้
อย่า เขาสู้ไม่ได้เขา เขา โอ้โห ตายตายเลย
เสียง
อะไร
สีญี่ปุ่นมันอินไงมันมัน้เจ็บปวดคุณแจ๊ดพอเขาต่อยเอ้ยมือฉันเปลี่ยน
โอ เฮ้ยคุณคุณเนี่ย
เอาต่อเนื่อง แล้วเขาเนี่ยก็กลายร่างเป็นคูกาเอ๊ะเฮ้ยมันก๊อปเราอะ
เอ้ย ฉากนี้มันก๊อปหนังหมา
มันก๊อปดังหมาเอ
อะไรอ่ะเออ
อ เดี๋ยวคนดูก็บอกพี่ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ก๊อปมึงหรอกมึงอะไปก๊อปเขา
เรื่องหนังหมาที่ชอบก๊อปคู่กะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วซาวเพลงมึงใช้มึงก็ใช้ของเขาด้วย
ก็เอ้ยไปดูได้นะหนังหมา
กดลิงก์ตัวไอบริเวณด้านขวากลับเข้าเรื่องเขาได้แปลงร่างเป็นสีขาวแต่ว่าพลังเขายังไม่พอไงเขาต้องต่อสู้
อ่าครับผม เยอะไปดูเยอะเยอะเฮ้ย
ฮูยาปิชิเจ้าเฟด้าลินบอเดอ
ไม่เขาแปลงร่างมึงพูดภาษาอะไร มึงไม่ใช่
พอเขาต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยต้องปีนเฮลิคอปเตอร์แล้ว
อ่าครับผม
พอเขาปีนกันไปกันมาเนี่ย ซี จี รอยมาก
เออใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถชนะไอ้แมงมุมตัวนั้นไปได้แล้วกันอ่าแล้วก็จบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับไอ้ฉากเปิดตัวไรเดอร์ที่สุดแสนสุดยอดมากเป็นยังไงคุณแจ็คครับ
เออ เออ หลายคนนี่ก็อาจจะทึ่งอาจจะโอ้โหประทับใจและอาจจะสนุกสนานในคลิปนี้เลย
ครับผม
ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe เราด้วย
ครับผม
ให้เราทำอะไรเดี๋ยวก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เหมือนเช่นเคยเลย
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าเกิดไม่ชอบเลยทำไง
กดเลือกกันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าซื้อเสื้อหนังหมากูด้วย
ขอบคุณมากเลย
อ่าเก่าจะ pre-order แล้วแต่ว่า
อ่า
เราต้องสั่งเพื่อทุกคนจะมา
ใช่
pre-order pre-order มันได้นานที่ส่งวันเดียวก็ได้นะถ้าเกิดว่าส่งวันเดียวไม่ได้เนี่ยเอาตังค์คืนไปเลย
โอ้ไม่มันก็ไปทวงกับไอ้ขนส่งไงเนี่ย
แล้ว
มันช้าเอง อ่ะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับผู้เราเนี่ยไปที่อะไร
เฟซบุ๊กแฟนเพจ For Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมกูแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะ
ถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อเสื้อนะบอกมาเลยว่า
อ่า อ่า
ติดต่อสั่งซื้อเสื้อครับไม่ใช่ว่าสะดวกแชทไหมครับอันนี้ผมก็งงว่าอยู่ดีมาอะไรสะดวกแชทไหมครับ
สรุปชัดไหมครับ
อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมครับ